สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ บ้านรักป่ารักน้ำจะพาทุกคนเข้าไปเยี่ยมสวนป่าเงินล้าน นะคะแล้วก็พื้นที่บริเวณใกล้เคียงสวนป่าเงินล้าน ที่ครอบครัวของเราได้ทำกิจกรรมทางด้าน ปลูกพืชปลูกผักในการ ดำเนินชีวิตนะคะ วันนี้มีตัดชะอมเอามา ทำเป็นอาหารเช้าค่ะ แล้วก็ไปดูต้นไผ่นะคะ ไผ่ สังมน ไผ่ยักษ์น่านนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ ฤดูฝนนะคะ แม้ฝนจะตกไม่มาก แต่ว่า พืชผักในสวนนะคะ ก็ อุดมสมบูรณ์ มะนาวก็ค่อนข้างดกมากนะคะ ปลูกไว้ไม่มากนะคะ2ต้นนะคะ แต่ว่าลูกดกเนี้ยได้กินตลอดเลย
เฮ้ยมันมีปลาดุกมาจากไหน
อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือจุดของบริเวณ
ตาย
สวนป่าเงินล้านนะคะ ที่เราได้
โอ้อาจารย์สุภัทรไม่มาตรฐานเลยนะนี่
ขุดบ่อ นะคะ รอบนี้ลงปลาตะเพียนไป
มันมีปลาดุกด้วยตัวใหญ่เลย
5,000 ตัวนะคะ
ตาย
บริเวณสระจุดนี้
ตาย เฮ้ยเฮ้ยปลาดุกมา
เริ่มโตแล้วนะคะ เริ่มโตแล้ว
เฮ้ย
เป็นสระที่ขุดยัง มีการปรับปรุงน้ำนะคะ เพียงแต่ว่าพอฝนตกมามันก็จะ ขุ่นนะคะ เป็นสีขาว แต่ว่า อากาศดีปลาก็สามารถที่จะ มีชีวิตอยู่ได้นะคะ
จะเหลือเท่าไหร่ละเนี่ย
พอดีซื้อปลามา 5,000 ตัว เห็นพ่อบอกว่า
5,000 ตัว
มีปลาดุกผสมมาด้วยนะคะมีปลาดุกผสมมาด้วย
นี่มาตรฐานเลย
เราก็เลยไม่แน่ใจว่า ยังเหลือปลาตะเพียนอยู่ อีกกี่ตัวในบ่อตรงนี้นะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ